เปิดตัวได้ไม่กี่วันก็เลิกแล้ว แพรรี่เลิกแฟนจริง จับได้มีโลกสองใบ หลังเปิดตัวแฟนเด็กอายุไม่ถึง ยี่สิบห้า สารภาพตอนนี้ไม่ virgin แล้ว สำหรับอดีตพระนักเทศน์ชื่อดังไพวัลย์ วรรณบุตร กับเวอร์ชั่นล่าสุดที่อัพเลเวลมาใส่วิกแต่งหญิงพร้อมกับนามใหม่ว่าแพรรี่ จัดเต็มเสริมความมั่นใจในการแต่งหญิง ซึ่งก่อนหน้านี้ในวันที่ หก ตุลาคม เจ้าตัวก็ได้สร้างความฮือฮาอีกแล้วด้วยการโพสต์ภาพกุมมือหวานกับชายหนุ่มปริศนา ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นหนุ่มรู้ใจคนใหม่ และแพรรี่ก็ได้เล่าเส้นทางความรักกับชายหนุ่มคนนี้ในวันที่ สิบสอง ตุลาคมว่าได้เจอกันเพราะว่าเขาเป็นรุ่นน้องของทีมงาน พอได้วิดีโอคอลกับทีมงานคุยกันแล้วเขาก็เข้ามาแซวว่าให้พี่แพรรี่ปล่อยมาเที่ยวสิเดี๋ยวเขาให้หอมแก้มทีนึง แล้วก็นัดเจอกันที่คาเฟ่แล้วรู้สึกว่าบุคลิกเขาน่ารัก และที่สำคัญเขาไม่มีแฟนเราคุยกันถูกคอ รู้สึกว่าแค่นี้เป็นการเปิดทางให้อยากที่จะคุยกับเขาเพิ่มมากขึ้น จนยอมรับสถานภาพว่าเป็นแฟนแล้วมีสเปซให้กันว่าอะไรได้อะไรไม่ได้คบกันได้ประมาณสองเดือนแล้ว และชายคนดังกล่าวยังเด็กอยู่อายุยังไม่ถึง ยี่สิบห้า คุยกันได้ทุกเรื่อง ซึ่งตนเองต้องการให้ใครสักคนมาอยู่ด้วยกันแบบจริงจัง ส่วนเรื่อง virgin ยอมรับว่าไม่ virgin แล้ว ถ้าบอกว่ายัง virgin อยู่ก็จะโกหกไปอีก และหลังจากการเปิดตัวและเปิดเผยเส้นทางความรักได้ไม่นาน ทางแพรรี่ไพวันก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเศร้าว่าเอาหัวใจไปให้เขาเหยียบเล่นทั้งโกรธทั้งเจ็บ ซึ่งหลายคนก็สงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับแฟนหนุ่มที่เพิ่งจะเปิดตัวว่าคบกันมาประมาณสองเดือนหรือเปล่า จากนั้นในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาแพรรี่ก็ได้เปิดใจผ่านไลฟ์สดทาง เฟซบุ๊ก ว่าเพิ่งจะเลิกลากับแฟนหนุ่มไปหมาดๆยอมรับว่าเศร้าแต่ชีวิตต้องไปต่อ ส่วนสาเหตุที่เลิกกันเพราะว่าฝ่ายชายนั้นคบกับแพรรี่แต่แอบไปคุยกับผู้หญิงอื่น แพรรี่เผยว่าไม่โกรธน้องผู้หญิงเพราะว่าต่างคนต่างไม่รู้และขอขอบคุณน้องผู้หญิงที่แยกแยะ ซึ่งเมื่อแพรรี่ไปถามผู้ชายตรงๆ ผู้ชายก็ยอมรับแม้ว่าจะยอมรับในลักษณะที่แก้ตัว แต่แพรรี่ก็รู้สึกว่าตัวเองควรถอยเพราะว่าฝ่ายชายโกหก ซึ่งทางฝ่ายชายคุยกับผู้หญิงหลังแพรรี่เพราะว่ายังคบกับผู้หญิงได้ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำ และระหว่างที่คบกันแฟนของตนเขาขอสเปซเช่นขอไม่เปิดตัวขอไม่ถ่ายรูป อ้างว่าเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูป เวลาชวนกันไปไหนเขาจะส่งข้อความมาบอกก่อนว่าไม่ขอถ่ายรูป และตลอดระยะเวลาที่คุยกันพูดเสมอว่าขอสองอย่างจะไม่ขออะไรเลย ซึ่งที่ผ่านมาเวลาฝ่ายชายขออะไรตนก็ให้ทุกอย่าง ฝ่ายชายขอพื้นที่ส่วนตัวก็ให้ ซึ่งฝ่ายชายก็ให้ตนทุกอย่างคนที่เป็นแฟนจะให้ได้ ขอแค่ไม่ถ่ายรูปลงโซเชียล ตนก็เชื่อใจเต็มร้อย และเขาก็ทำแบบนี้กับผู้หญิงอีกคนด้วยเช่นกัน ยอมรับว่ารู้สึกเหยียบย่ำหัวใจ เพราะว่าให้ฝ่ายชายหมดทุกอย่าง และก็ได้บอกฝ่ายชายตรงๆว่าไม่ได้แค่ทำลายหัวใจ แต่ทำลายความซื่อสัตย์ที่มีต่อสาธารณชน เพราะว่าตัวเองไปไหนก็พูดตลอดว่ามีแฟนและให้เกียรติมาก ถ้าไม่ต้องการความรักที่ทุ่มเทให้ก็ขอความรักคืน ดีที่ฝ่ายชายไม่ดึงดันสารภาพทุกอย่าง แต่มองว่าเป็นการสารภาพที่จำนนต่อหลักฐาน พร้อมทั้งนี้ยังซัดแฟนเก่าด้วยว่า เธอทำให้เราเป็นกระเทยหน้าโง่คนหนึ่งที่มีความหวังลมๆแล้งๆ มันไม่ใช่ความรักที่เธอมีต่อฉัน แต่เป็นความรักที่เธอมีต่อตัวเธอเอง มีแต่คนเห็นแก่ตัวเท่านั้นที่พยายามคบใครมากกว่าหนึ่งคน และไม่ยอมตัดสินใจที่จะเลือกหรือซื่อสัตย์กับใครเพียงคนเดียว นั่นคือคนที่เห็นแก่ตัว ไม่ใช่คนที่มีความรัก ส่วนนาฬิกาที่เห็นในรูปนั้นตนเป็นคนซื้อให้ในวันเกิด พอเลิกกันก็ขอนาฬิกาคืน โดยให้เหตุผลว่าของขวัญชิ้นนี้มาจากการทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย เวลาที่ให้ของขวัญแก่เขามันคือการมอบความรักและความไว้ใจไปกับของเหล่านั้นด้วย ดังนั้นเมื่อเขาไม่ต้องการความรักจากเราแล้วก็ขอคืน เศร้าแค่วันเดียว ร้องไห้แค่วันเดียวพอแล้ว ต่อให้รักมากแค่ไหน แต่ไม่มีทางปล่อยให้ความรักมาทำร้ายตัวเอง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่รู้ว่าความรักนั้นกำลังทำลาย ก็ขอถอยออกมาเซฟตัวเองจะดีกว่า